เราจะถามคุณผู้ชมว่าธุรกิจที่ดำเนินมาเป็นอย่างดีผลประกอบการดีอย่างต่อเนื่องคือธุรกิจอะไรหนึ่งในนั้นคือสลากดิจิทัลอย่างแน่นอนนะครับวันนี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมมาเล่าให้ฟังถึงมุมมองที่สลากดิจิทัลมีต่อเศรษฐกิจรวมถึงการผลิตที่เพิ่มเติมมากขึ้นติดตามกับคุณทวีรัตน์ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะอย่างที่เกริ่นกันไปค่ะว่าแหมบางทีเราทำงานทำการอยากจะมีอะไรลุ้นๆให้มีโชคกันบ้างนะคะมาดูกันหน่อยค่ะเราจะมากางแผนปี 67 นะคะกับสลากดิจิทัลมีแผนว่าจะปรับเพิ่มขึ้นนะคะสักเป็น 30 ล้านใบปัจจุบันนี้มีอยู่สักประมาณ 22 ล้านใบนะคะเวลาเราซื้อผ่านแอปเป๋าตังมีพัฒนาการอะไรบ้างในปีนี้ไปดูที่กราฟิกแรกกันหน่อยนะคะหลายคนบอกว่าแหมมันก็กระชุ่มกระชวยหัวใจเหมือนกันนะคะเวลาไปหาเลขหรือได้เลขมาแล้วก็ไปลุ้นๆกันว่าเอ๊ะเลขนี้จะตรงแล้วก็จะออกหรือเปล่านะคะ ไปดูแผนกันหน่อยค่ะกับสลากดิจิทัลปี 2567 หลังจากที่เริ่มกันมาสำหรับสลากดิจิทัลเนี่ยคุยกันมาตั้งแต่ปี 65 นะคะเห็นภาพมาตั้งแต่ปี 65 ละขายมาปีกว่าๆเป็นยังไงบ้างนะคะจาก 5 ล้านใบนะคะหมดทุกงวดนะคะพอถึงช่วงปลายๆที่วันที่จะออกแล้วนะก็ต้องบอกว่าหมดเลยนะปัจจุบันจาก 5 ล้านใบขยับเป็นขาย 22 ล้านใบนะคะสำหรับสลากดิจิทัลเดี๋ยวงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ด้วยความต้องการซื้อที่มีสูงก็เลยคาดว่าจะขยับค่ะจากการขาย 22 ล้านใบเป็น 23 ล้านใบแต่ว่าทั้งปี 67 นี้ตั้งเป้าเดี๋ยวจะขยับเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะเป็นการขายสักประมาณ 25-30 ล้านใบ แล้วถามว่าปัจจุบันเนี่ยการผลิตสลากมีทั้งหมดเท่าไหร่ 102 ล้านใบแบ่งเป็นการขายสลากแบบเป็นใบๆที่เราไปซื้อที่แผงลอตเตอรี่ 80 ล้านใบขายแบบสลากดิจิทัลอีก 22 ล้านใบด้วยกันไปดูอีกหนึ่งกราฟิกนะคะกราฟิกนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะว่าเอาแล้วที่บอกว่าจะขยับจาก 22 ล้านใบเป็น 30 ล้านใบจะเอามาจากไหนล่ะนะส่วนแรกเลยเนี่ยก็จะมีผู้ค้าสลากค่ะที่เขาทำสัญญานะคะทำสัญญาไปแล้วเนี่ย 65,000 รายด้วยกันนะคะตรงนี้อยู่ในระบบจะเพิ่มจากตรงนี้และผู้ค้าที่รอเลขทำสัญญาอีก 7,000 รายก็จะเรียกเข้ามาทำสัญญาให้เรียบร้อยนี่คือส่วนหนึ่งค่ะที่จะเพิ่มสลากในระบบให้ได้มากขึ้นนะคะสลากในระบบก็จะเยอะขึ้นแต่อีกส่วนหนึ่งมาจากผู้ค้าในระบบซื้อและจองกลุ่มซื้อและจองเหล่านี้เนี่ยเขาจะได้โควต้าในการขายของเขาเนี่ยนะคะคือเขาจะได้ขายครั้งละ3เล่มเล่มหนึ่งก็100ใบพูดง่ายๆว่าเขาจะขายได้300ใบในแต่ละงวดนะคะแต่ทีนี้เขาก็บอกว่าอ่ะสนใจจะมาขายแบบดิจิตอลหรือเปล่าล่ะเพราะกลุ่มนี้เนี่ยเขาขายแบบใบอยู่นะคะจะขายแบบดิจิตอลไหมเดี๋ยวจะเพิ่มให้จาก300ใบจะให้เป็น500ใบ500ใบนี้คุณต้องไปขายในดิจิตอลนะผู้ที่อยู่ในระบบซื้อและจองเนี่ยมีอยู่ 100,000 รายค่ะพอคุยแบบนี้เท่าที่คุยนะคะเช็คดูก่อนเนี่ยสนใจมาประมาณ 30,000 รายในระบบนี้ก็จะเพิ่มสลากในระบบดิจิทัลแต่ กลุ่มนี้เนี่ยเขาขายสลากแบบใบอยู่นะคะพอเขามาขายในดิจิทัลสลากแบบใบในระบบก็จะลดลงแล้วก็มาเพิ่มในส่วนของดิจิทัลมากขึ้นด้วยไปดูอีกหนึ่งกราฟิกค่ะ ทีนี้ หลายคนบอกว่าเวลาซื้อเนี่ยเลขมันชอบหมดนะคะเวลาตอนที่ ลอตเตอรี่ออกใหม่ๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีช่วงต้นของการซื้ออย่างเช่นออกงวดวันที่ 1 ออกไปละวันที่ 2 3 4เนี่ยยังพอมีเลขที่เราต้องการจะซื้ออยู่ค่ะแต่พอผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งเลขที่เราไปฝันมาได้ไปได้ยินมา <laughs> ไปวัดมาเลขเหล่านี้มันหายไปไหนหมดไปหาซื้อมันหมดไวดังนั้นเนี่ยนะคะบางงวดเนี่ยจะมีความต้องการซื้อค่ะสลากดิจิทัลค่อนข้างที่จะสูงนะคะเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวอย่างนี้จะเพิ่มนะคะ สลากเข้าไปเนี่ยในช่วงกลางงวดเพิ่มเข้าไปเลยนะคะเพราะว่าสลากมีแนวโน้มขายดีนะคะก็ตอบโจทย์คนซื้อเดี๋ยวจะเพิ่มเนี่ยกลางงวดเลยจะมีเลขเพิ่มเข้ามาเบื้องต้นนะคะน่าจะเพิ่มสลากเข้าไปสักประมาณ1ล้านใบด้วยกันค่ะนะเพิ่มสลากเข้าไป1ล้านใบนะคะแล้วก็จะเพิ่มวันไหนล่ะนะเพิ่มทุกวันที่8หรือ10นะนับตั้งแต่วันที่ขายนะวันแรกที่ขายสมมุติว่า ลอตเตอรี่เนี่ยออกวันที่1ใช่ไหมคะออกวันที่1ปุ๊บเราก็นับไปนะจากวันที่1ไปอาจจะเป็นวันที่8หรือวันที่10หรือวันที่9แถวๆนั้นเนี่ยนะเขาบอกว่าเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะคะหรือถ้าหากว่าวันที่ออกมาคือวันที่16ก็จะบวกไป8วันบวกไปอีก8วันหรือ10วันก็จะเพิ่มเลขเข้าไปสักประมาณ1ล้านหมายเลขแต่อันนี้อยู่ที่ดุลพินิจนะคะของทางด้านของสำนักงานสลากว่าจะเพิ่มงวดไหนบางงวดก็อาจจะไม่เพิ่มก็ได้เขาดูก่อนว่าดีมาหรือความต้องการซื้อเนี่ยนะงวดไหนเยอะก็จะเพิ่มเลขกลางงวดให้นะสักประมาณ1ล้านใบไปดูกันต่ออีกในกราฟิกค่ะ เราดูกันต่อนะคะปกติเวลาเราซื้อสลากดิจิทัลเนี่ยเราก็จะซื้อจากแอปเป๋าตังในโทรศัพท์มือถือเราหรือว่า iPad หรือแท็บเล็ตของเรานะคะเวลาไปเดินเจอผู้ค้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาเล่ขายเราแบบแผงแต่อีกหนึ่งรูปแบบที่เพิ่มช่องทางในการขายค่ะคนที่ขายสลากเนี่ยนะคะถ้าหากว่าคุณมีสลากขายแบบสลากดิจิทัลแล้วมีอุปกรณ์ในการขายไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตแบบนี้คุณสามารถเดินเล่ขายแบบแผงได้คุณก็กลายเป็นแผงแต่แผงของคุณจากแผงใหญ่ๆก็เป็นแค่อุปกรณ์นะที่เป็นพวกเทคโนโลยีแบบนี้นะคะขายเอาไปดูตัวอย่างหน้าเว็บไซต์กันหน่อยของแอปพลิเคชันคุณสามารถขายเหมือนยกแผงไปขายลูกค้าแต่ว่าขายแบบออนไลน์นะคะขายดิจิทัลสามารถขายให้กับลูกค้าเนี่ยอยากได้เลขไหนพิมพ์เลข6หลักไปดูได้นะคะแสดงหมายเลขสลากแบบรายใบหรือจัดกลุ่มก็ได้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขที่เหมือนแบบเลขแนะนำสำหรับร้านค้านะคะส่วนตรงนี้2ใบ2ใบคือเป็นเลขซ้ำอยากได้สัก2ใบอ่ะเขาก็จะบอกว่าร้านนี้มีเลขซ้ำกี่ใบมี3ใบมี5ใบเขาก็จะมีระบุอยู่ตรงนี้นะคะข้างบนสุดก็จะแสดงชื่อร้านค้าสถานะร้านค้านะคะอันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างเบื้องต้นนะคะที่ ผู้ค้าสลากเนี่ยสามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นแผงจำหน่ายสลากดิจิทัลได้นะคะเหล่านี้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการทำระบบอยู่สักระยะหนึ่งเหมือนกันนะคะการเดินขายแบบนี้เนี่ยนะน่าจะเริ่มใช้ได้กุมภาพันธ์ 2567 นะคะส่วนเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าเดี๋ยวจะอาจจะมีการเพิ่มเลขกลางงวดเข้าไปเนี่ยขอใช้เวลาในการเซตระบบสัก3เดือนด้วยกันไปดูอีกกราฟิกค่ะ ทีนี้มาดูกันหน่อยนะคะภาพที่ผ่านมาสถิติการจำหน่ายสลากดิจิทัลนับตั้งแต่ 16 มิถุนายนปี 65 ถึง 30 ธันวาคมปี 66 เป็นยังไงกันบ้าง มีจำนวนลูกค้าเนี่ยมาซื้อสลากดิจิทัล 6.88 ล้านรายค่ะ แบ่งคนเป็น 3 กลุ่มด้วยกันคุณผู้ชมอยู่กลุ่มไหน กลุ่มแรกขาประจำตรงนี้มี 31% เป็นกลุ่มคนวัยกลางคนมีกำลังซื้อสูงนะคะ ขณะเดียวกันชอบเสี่ยงโชคมี 2.1 ล้านราย 2 เป็นผู้ซื้อขาจรอันนี้เยอะหน่อย 47% เป็นวัยทำงานนะคะเงินเดือนเนี่ยอยู่ระดับปานกลางจนถึงสูงและที่สำคัญชอบเสี่ยงโชคนะคะ 3.2 ล้านรายแล้วก็ลูกค้าใหม่ 22% ค่ะซื้องวดเดียวเลยสลากนะคะ 1.4 ล้านราย ทั้งหมดทั้งมวลนี้เขาก็เลยสรุปออกมาว่าลูกค้าของสลากดิจิทัลก็จะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในวัยทำงานมีกำลังซื้อสูงและเข้าถึงเทคโนโลยีที่สำคัญชอบเสี่ยงโชคนะคะเอาไปดูอีกหนึ่งกราฟิกค่ะ ทีนี้มาดูสถิติกันต่อนะคะปีที่แล้วทั้งปีตั้งแต่ 17 มกราคม 2566 ถึง 30 ธันวาคม 2566 สถิติเป็นยังไงกันบ้างมูลค่าสลากดิจิทัลที่จำหน่ายไปปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 37,310 ล้านบาทมีผู้ถูกรางวัลไป 6.57 ล้านใบมีคนใช้งาน 20 ล้านครั้งต่อเดือน รางวัลที่ 1 มีคนถูกไปจากสลากดิจิทัลนะคะ199 คนด้วยกันค่ะและมีคนที่ถูกคนเดียวเลยเนี่ยเยอะที่สุดคุณผู้ชมคิดว่ากี่ใบ 22 ใบได้เงินในงวดนั้นไป 132 ล้านบาทด้วยกันนะคะต้องบอกว่าคุณผู้ชมกล้าซื้อเนี่ยนะลอตเตอรี่หรือสลากดิจิทัลแบบนี้หรือสลากเป็นใบก็ได้มากที่สุดกี่ใบนะคะก็ต้องมีการคำนวณกันหน่อยคนที่ถูกมากที่สุดเนี่ยที่ซื้อผ่านสลากดิจิทัลนะคะ22 ใบ มีข้อมูลเพิ่มเติมก็บอกว่าเลข2ตัวเนี่ยเลขที่ออกบ่อยนะคะนี่มีข้อมูลบอกว่างี้ เลขที่ออกซ้ำบ่อยนะคะเลขท้าย2ตัวที่ออกซ้ำบ่อยที่สุดในปีที่แล้วเนี่ยคือ 91 และ 99 เลข9เนี่ยเป็นเลขที่คนนิยมซื้อค่ะเพราะว่าเป็นเลขมงคลด้วยนะคะแต่ทีนี้มาดูกันต่อนะคะจังหวัดที่คนถูกรางวัลสูงสุด3อันดับแรกเลยกรุงเทพมหานครค่ะมียอดซื้อสลากสูงสุดเมื่อเทียบกับทุกจังหวัดอยู่ที่ 4.7 ล้านใบแต่ว่าอันดับ 2 อันดับ 3เนี่ยนะคะห่างกันนิดหน่อยนะอย่างสมุทรปราการเนี่ย 410,000 ใบนะคะส่วนนนทบุรีเนี่ยมียอดซื้อสลากอยู่ที่ 364,849 ใบห่างกับกรุงเทพเยอะนะคะกรุงเทพ 4.7 ล้านใบ ตัวเลขเหล่านี้ก็สะท้อนค่ะว่าคนค่อนข้างจะชอบนะคะหรือชอบลุ้นนะคะกับเรื่องของสลากดิจิทัลพอสมควรนะคะตอนนี้พอเปิดมาปุ๊บเนี่ยนะหลังจากที่เริ่มต้นฤดูกาลในการเปิดใหม่ไม่ว่าจะเป็นวันที่ 2 หรือวันที่ 17 หลังจากที่ลอตเตอรี่ออกไปเนี่ยคนก็จะเริ่มหาเลขละจะเอาเลขอะไรนะคะก็ตอบโจทย์มีพัฒนาการมากขึ้นนะคะปัญหาที่มีมาก็แก้ปัญหาไปทีละเปาะทีละเปาะเลขไม่พอก็เดี๋ยวเติมเลขกลางงวดนะคะคนขายก็บอกว่าเนี่ยอยากจะได้เขาเรียกอะไรจำนวนใบมากขึ้นเดี๋ยวก็จะเพิ่มในปีนี้มากขึ้นอยากสามารถเดินขายแบบแผงได้คุณก็ขายเดินขายแบบแผงได้ด้วยนะคะไปดูอีกหนึ่งกราฟิกค่ะ ทีนี้ดูกันต่อนะคะ ปัญหาหนึ่งเลยที่เคยเจอกันอันแรกคือเรื่องของสลากขายเกินราคาขายเกิน 80 บาทก็แก้ไปแล้วนะคะก็คือมีสลากดิจิทัลซึ่งเสียงตอบรับค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะคนก็ไปซื้อจนทำให้ยอดในการจองเนี่ยเต็ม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 ทุกงวดคือขายหมดทุกงวดนะคะจนต้องมีการเพิ่มที่เราคุณผู้ชมฟังไปจากตอนแรก5ล้านใบเป็น22ล้านใบเดี๋ยวใกล้ๆนี้จะเป็น23ล้านใบทั้งปีนี้อาจจะขยับได้ไปสูงสุดถึงสักประมาณ30ล้านใบแต่อีกหนึ่งปัญหาล่ะใต้ดินนะพูดง่ายว่าคนเล่นหวยใต้ดินเวลา ลอตเตอรี่จะออกแต่ละงวดเนี่ยคนก็จะไปละหาเลข2ตัวเอ่ย3ตัวเต็งบ้างโต๊ดบ้างบนหรือล่างโอ้โหพันละวันกันเลยทีเดียวนะคะแต่ทีนี้เนี่ยเพื่อแก้ปัญหานี้ค่ะ ทางด้านของสำนักงานสลากนะคะ ก็บอกอย่างนี้ค่ะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเพิ่มเลขนะคะเพื่อแก้ปัญหาหวยใต้ดินค่ะโดยพันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวสำนักงานเนี่ยเตรียมจะเริ่มทดลองระบบจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบตัวเลข3หลักนะคะตัวเลข3หลักเราเรียกว่า N3 number 3เนี่ยนะในระบบ Sandbox เดี๋ยวกลางปีนี้ค่ะ 2567 จะเริ่มทดสอบระบบละ รายละเอียดเบื้องต้นนะคะเบื้องต้นก่อนคาดว่าจะทดลองขายจำนวน1ล้านหมายเลขค่ะแล้วราคาล่ะนะราคาเนี่ยจะไปไม่ถึง80บาทต่อใบนะคะเพราะเดี๋ยวจะไปซ้ำกับ6หลักนะคะหรือที่เรียกว่า L6 ที่เราซื้อกันในปัจจุบันราคาจะอยู่ในช่วง20 ถึง 50 บาทต่อใบค่ะทีนี้จะมีการออกรางวัลเดือนละ2ครั้งด้วยกันนะคะการจ่ายรางวัลค่ะนะคะมีโอกาสถูกรางวัล4ประเภทด้วยกัน1คือ3ตัวตรงซื้อเลขไหนออกมาตรงๆตามนั้น2รางวัล3ตัวสลับนะคะเราหลายคนรู้จักกันในนามของโต๊ดนะคะคุณโต๊ดก็คือ เลือกเลข3ตัวไปมันจะสลับหลักยังไงก็ได้ยังไงคุณก็ถูกแต่ขอให้มีเลข3ตัวนี้ที่คุณเลือกนะมันออกมาแบบที่โต๊ดต่อมาคือ2ตัวตรงและสุดท้ายคือรางวัลพิเศษรางวัลพิเศษจะเป็นการสุ่มมาจากผู้ที่ถูกรางวัล3ตัวตรงนะคะในแต่ละงวด อันนี้คือพัฒนาการที่เราจะเห็นนะคะสลาก3หลักแต่เขาจะทดลองระบบกลางปีนี้ก่อนนะคะทดลองที่จ่ายจริงหรือเปล่าจ่ายจริงค่ะทดลองให้เราได้ซื้อจริงแล้วเขาก็จ่ายเราจริงๆเพื่อจะเอาข้อมูลเหล่านี้พฤติกรรมของผู้ซื้อเลขที่เขาซื้อมากเลขที่ซื้อน้อยปัญหาระหว่างทางมีอะไรบ้างเก็บรวบรวมข้อมูลไปเข้านะที่บอร์ดการประชุมดูซิว่าจะแก้ไขอย่างไรเพื่อแก้ปัญหาการไปซื้อหวยใต้ดินนะคะแต่ทั้งนี้ค่ะต้องบอกความท้าทายของสำนักงานสลากนี้ก็ต้องเจอกันอีกเยอะนะคะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของหวยใต้ดินที่เราเจอกันในปัจจุบันเดี๋ยวนี้มีหวยเพื่อนบ้านที่เข้ามาขายในบ้านเรานะคะหวยฮานอยหวยลาวเนี่ยออกทีออกบ่อยแล้วก็จ่ายเร็วค่ะดังนั้นเนี่ยก็ยังจะมีงานนะคะที่ให้ทางสำนักงานสลากเนี่ยนะคะก็ต้องเดินหน้าขับเคลื่อนนะคะเรื่องของสลากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะเรากางแผนให้คุณผู้ชมได้เห็นก่อนนะคะว่าภาพรวมของปี 2567 นะคะสลากดิจิทัลเนี่ยจะมีพัฒนาการอะไรอย่างไรกันบ้างค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมค่ะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดรายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ